สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง What the Fuck กับ Sanogo Bamba อีกหนึ่งครั้งครับและแน่นอนว่า part นี้เนี่ยเป็น part ที่เรียกได้ว่าผมตื่นเต้นมากๆนะครับผมและแน่นอนครับใน part นี้เนี่ยมีทีมหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่ครับที่ต้องการให้ Sanogo Bamba เนี่ยไปเฝ้าเสาครับและตอนนี้ก็ขึ้นข่าวหน้าหนึ่งเรียบร้อยนั่นก็คือทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับผมเอาเรื่องนี่ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมยื่น bid มาที่ราคา 56.5 ล้านปอนด์สู่ขอ Sanogo Bamba เข้าสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดครับทุกคนนอกเหนือไปกว่านั้นนะสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแมนยูแม่งจริงใจว่ะเฮ้ยนอกเหนือจากค่าตัวใช่ไหมมาดูค่าเหนื่อยครับนี่คือค่าเหนื่อยที่แมนยูประเคนให้ครับคือ 375,000 ปอนด์ต่อ week นี่ถือว่าเยอะที่สุดตั้งแต่ผมเคยเล่นฟีฟ่ามาเลยนะคือมากที่สุดถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวิลเลียมโนอาอยู่ที่ประมาณ 300,000 ปอนด์ต่อ week แต่นี่คือ 375,000 ปอนด์ต่อ week และนี่คือผู้รักษาประตูจริงๆด้วยนะทุกคนเดี๋ยวก่อนที่จะไปนะขอดูทีมแมนยูไนเต็ดก่อนนะครับผมว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคาเซมิโร่ยังอยู่ครับผมอีลิกเซนแอนโทนีแรดฟอร์ดซานโชอีลังกาแม็กโทมิเนวิลเลียมฟาคุนโดคอบบี้ไมนูนะครับผมดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะอาร์โรเฟอร์นันเดสมาโกเวรัตตินะฮะนูโนเมนเดสนะครับผมลูก้าไอนองเดสเฮ้ยแล้วก็จูดเบลลิงแฮมโอ้โหแมนยูขุมกำลังเดือดจัดนะครับผมแล้วก็ผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นคาสติลนะอ๋อเขาอาจจะต้องการตัวแทนของคาสติลก็เป็นไปได้นะลิซานโดมาร์ติเนสยังอยู่นะครับผมโรนัลอาราโคครับหลุยฟิลิเป้อาคูน่าครับโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะรวมถึงกิลมาโดด้วยนะครับผมแต่ละคนถือว่าสุดๆทั้งนั้นเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตำแหน่งแต่ละตำแหน่งของแมนยูถือว่าสุดเหมือนกันแต่ขาดเพียงแค่ผู้รักษาประตูมือดีและนั่นก็คือเราหรือเปล่าใช่แล้วทุกคนแต่แน่นอนครับไม่ต้องคิดกันมากมายที่จะเซ็นสัญญาไปอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมด้วยค่าเหนื่อยที่มหาศาลและแน่นอนเราการันตีตัวจริงกับทีมอย่างแมนยูไนเต็ดครับทุกคนถือว่าเป็นฝันของนักเตะหลายๆคนนะและก็หนึ่งในนั้นคือ Sanogo Bamba ทุกคน Let's go ไปเลยครับผม Road to Theater of Dream ฮะเอาเลยครับผม Sanogo Bamba เดินทางสู่เมืองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เอริกเทนฮากต้อนรับเลยกับจูดเบลลิงแฮมครับแน่นอนครับว่าประตูสมัยใหม่เนี่ยต้องเล่นบอลด้วยเท้าเก่งๆใช่ไหมซึ่งเอริกเทนฮากเนี่ยก็น่าจะต้องการประตูที่ออกบอลด้วยเท้าดีๆครับและก็มีความนิ่งในการเล่นบอลกับเท้าซึ่ง Sanogo Bamba นะครับก็ถือว่าเป็นคนคนนั้นนะผู้รักษาประตูของแมนยูไนเต็ดรายใหม่รายนี้ครับ Sanogo Bamba ครับ เดินทางสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยจ้าเอาเรื่องครับตื่นเต้นจัดๆครับแน่นอนว่าเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนนะครับผมว่าในส่วนของ Squad Hub ของเรามีใครกันบ้างและแน่นอนครับผมว่าเราเป็นผู้รักษาประตูของแมนยูเต็ดเนี่ยอาจจะไม่ได้งานหนักเหมือนกับการอยู่นีสด้วยซ้ำเพราะว่า กองหลังของแมนยูนะครับแต่ละคนว่าจะเป็นแบ็กซ้ายเซนเตอร์และก็แบ็กขวามีจำนวนเยอะและก็เปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะครับ นอกเหนือไปกว่านั้นเนี่ยก็คือในเรื่องของตัวรุกก็ยังครบครันนะไม่ว่าจะเป็นซานโชนะครับผมแรดฟอร์ดแล้วก็ พวกอันโตนี่ครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นลาวตาโลมาติเนสครับโอ้โหและแน่นอนครับการย้ายอยู่แมนยูไนเต็ดขอไปเปลี่ยนองค์ทรงเครื่องกันก่อนแล้วกันนะครับเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาเปลี่ยนการแต่งตัวให้มันเข้ากับทีมใหม่ก่อนแล้วกันทุกคนจัดไปครับอะไรครับผมและนี่ก็คือโฉมหน้าทรงผมใหม่ของ Sanogo Bamba นะครับผมยังคงคอนเซปต์ dreadlock เหมือนเดิมนะแต่ว่าอาจจะสั้นลงนิดนึงแล้วก็กลับมาใช้ผมสีดำนะครับโดยที่จะมีหนวดเคราเพิ่มความเข้มข้นให้กับหน้าตาเล็กน้อยส่วนเสื้อผ้าก็กลับมาใส่แบบกางเกงขาสั้นเหมือนเดิมนะอะไรครับผมแน่นอนครับเดี๋ยวดูปฏิทินการแข่งขันของแมนยูไนเต็ดกันก่อนนะครับผมว่าเราจะเจอกับใครกันบ้างครับในส่วนของอุ่นเครื่อง แมนยูไม่อุ่นเครื่องเหรอทำไปเล่นนะ เดี๋ยวก่อนถ้าไม่อุ่นเครื่องในนัดแรกเนี่ยเปิดบ้านเจอบอลหมันแล้วก็ตามด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบเดือดๆเลยนะก็ถือว่า เจอของแข็งตั้งแต่เริ่มเลยครับแต่ว่าแมนยูไม่อุ่นเครื่องจริงๆเหรอเหลือเชื่อหรือว่ายังไม่ได้ตกลงจะอุ่นเครื่องกับใครนะครับแต่ก่อนอื่นเลยถ้าเกิดแมนยูไม่อุ่นเครื่องเนี่ยขอไปฝึกซ้อมกันก่อนเลยทุกคนในส่วนของ session การซ้อมนะครับผมเราจะเน้นในการซ้อมเป็นผู้รักษาประตูอยู่2 session นะครับคือซ้ายกับกลางนะและก็อันขวาเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของดวลจุดโทษเพราะว่า Sanogo Bamba เนี่ยมีปัญหาในการเซฟจุดโทษนะนี่ครับค่าการยิงจุดโทษของ Sanogo Bamba อยู่ที่ 23% หรือ 23 แต้มนั่นแหละทุกคนโอ้โหถือว่าน้อยมาก เดี๋ยวมาลองยิงจุดโทษกันก่อนครับในฐานะผู้รักษาประตูครับบางทีอาจจะต้องไปยิงจุดโทษในจังหวะชี้ขาดก็ได้นะ แบมบ้าครับ เลือกยิงขวาโอเคก็ถือว่ามุมใช้ได้ครับแล้ว แบมบ้าอีกทีครับ เลือกยิงโอ้โหถือว่าจริงๆก็ยิงดีนะทำเป็นเล่นไป โอ้โห ถือว่ามีเซนส์ในการยิงจุดโทษครับ พอใช้ได้อยู่ แล้วโอ้โหลูกนี้มันเซฟได้เฉยเลยฮะยิงเต็มข้อเลยครับ โดนจุดโทษครั้งที่4ครับยิงไปโอเค ก็ถือว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ยิงจุดโทษได้ไม่แย่นะแต่ว่ามีปัญหาในเรื่องของการเซฟจุดโทษครับทุกคน Sanogo Bamba อันนี้เราฝึกไว้นะครับผมในกรณีที่แบบมันจะต้องถึงการที่เราจะต้องดวลจุดโทษจริงๆนะเพราะว่าถ้าเกิดทุกคนจำได้ตอนแมนยูเต็ดเนี่ยชิงกับบียาร์เรอัลนะคนที่พลาดคือทางด้านของดาบิดเดกอานะยิงจุดโทษพลาด เราก็จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นอีกถ้าเกิดสมมติว่าเราจะต้องไปดวลจุดโทษเนี่ยเราจะต้องมั่นใจในการยิงจุดโทษให้ได้มากที่สุดนะทุกคนสำหรับผู้รักษาประตูอย่างแบมบ้านะ เหลือเวลาอีกสักประมาณ1 week ครับทุกคนเราก็จะได้เปิดตัวในเกมแรกแล้วนะและคาดว่าน่าจะได้ลงตัวจริงด้วยครับเพราะว่าซ้อมมาราวๆเดือนหนึ่งแล้วน่าจะค่อนข้างคุ้นชินกับเพื่อนๆได้เลยทุกคน และก็เดินหน้าสู่วันที่ 17 อย่างเป็นทางการครับสำหรับ Sanogo Bamba ครับในเกมแรกครับเปิดบ้านที่โอลด์แทฟฟอร์ดและมาดูเหมือนว่าแมนยูจะเสริมกองหลังเข้ามาอีกคนครับคือทางด้านของจอสโกกวาดิโอน What the fuck อ๋อเนี่ยจอสโกกวาดิโอนเข้ามาเลยครับทุกคนก็จะมาคู่กับน่าจะเป็นโรนัลอาราโคนะส่วนเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นแวบๆในข่าวนะครับผมรู้สึกว่าแมนยูไนเต็ดจะเลือกปล่อยลิซันโดมาติเนสไปแล้วทุกคนถ้าผมเห็นไม่ผิดนะนี่ไง เอาล่ะเดี๋ยวเราเดินหน้าต่อไปครับตารางการแข่งขันจะเริ่มในไม่ช้านี้กับเกมแรกของแมนยูไนเต็ดนะครับผมและก็การเจอกับบอร์นมัธและแน่นอนครับวันนี้แมนยูมาระบบ 4-2-3-1 ครับเซนเตอร์ของแมนยูเนี่ยอาจจะต้องใช้ตัวเซเบ้หุบมาเล่นกับกวาดิโอนนะเพราะว่าทางขวาเนี่ยเราไม่มีแบ็คขวาตายตัวนะมีแต่ทางด้านของคูราโดเป็นดาวรุ่งเขาก็เลยเลือกใช้เป็นโรนาอาราโคในแบ็คขวาแล้วก็ทางซ้ายเป็นเมนเดสครับส่วนตัวรุกก็จะมีคาเซมิโร่มีเบลลิงแฮมนะครับผมแล้วก็เดียโลเป็นกลางรุกครับทางขวาเป็นคูโบทางซ้ายเป็นแรดฟอร์ดแล้วก็หน้าเป้าเป็นมาติเนสนั่นเองครับทุกคนโอเคอะไรครับผมตื่นเต้นเหมือนกันนะครับผมเกมแรก ของ Sanogo Bamba ครับกับการเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับ ย้ายมาด้วยค่าตัวราวๆ56 ล้านปอนด์นะ ก็ถือว่า ถ้าเทียบกับฟอร์มแล้วถือว่าไม่แพงแล้วทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะสัก80 ล้านได้เลยนะด้วยฟอร์มของ Sanogo Bamba และ status ค่อนข้างสูงมากๆครับ95นะ ได้มาในราคา50กว่าล้านถือว่าเฉียบมากๆครับแมนยูนี่ครับ มาแล้วครับ Sanogo Bamba เดินลงสนามด้วยความมั่นใจวันนี้เรตติ้ง 7.5 ครับเอาละครับผมมาลุ้นกันครับผมแมนยูเต็ดเขี่ยเริ่มครับฝากขึ้นมาครับที่ตรงกลางบอลหมัดและช่องนี้มาสวยๆชิคินโยออกมาด้านข้างและจังหวะนี้ปาดต่อมาแล้วยิงโอ้โหต้องทุบทิ้งไปก่อนครับ Sanogo Bamba แม่เกือบจะย้อยข้ามตัวครับแต่ว่าด้วยความสูงก็ยังช่วยได้อยู่ครับ แม่ถือว่ายิงแบบเป็นการแก้ไขเฉพาะหน้าครับแต่ว่าโอ้โหลูกนี้ก็ถือว่ากระโดดชกไปได้ครับเอาเรื่องครับ เดี๋ยวแบมบ้าจังหวะนี้ออกมารับสบายครับ ด้านหน้ามีอยู่หนึ่งคือลาตาโรมาติเนสแต่ว่าไม่รีบครับออกขวามาที่อาราโคขอต่อมาโอลิเวอร์สกิปมาสวยครับเชวเนีย โอลิเวอร์สกิปแล้วฝากมาสวยตรงกลางแล้วยิงแล้วเซฟอีกแล้วแบมบ้าโอ้โหไม่พักเลย โอ้โห คาเซมิโร่จังหวะนี้หักคอกลับมาแล้วส่งตรงกลางลาตาโรมาติเนสคืนมาเดียโลเติมมาสวยมากเบลลิงแฮมออกซ้าย เมนเดสส่งให้แรดฟอร์ดแล้วแรดฟอร์ดโอ้โหวนกลับมาแล้วปั๊มมาที่เบลลิงแฮมสวยมากลาตาโรมาติเนสฝากมาที่อามัดเดียโล 1-0 ไปแล้วโอ้โหจริงๆแล้วแมนยูครับแม่ลูกนี้ถือว่าไปเก็บตกความหมูหกของบอลหมัดมาได้ครับจริงๆแล้วเนี่ยบอลหมัดไปพลาดจังหวะนี้โอ้โหต้องชมจูเบลลิงแฮมมาเข้า tackle เร็วมากครับทำให้ กองหลังของบอลหมัดเนี่ยเขาเงยหน้าปุ๊บเจอปั๊บแล้วเดียโลครับซัดเข้าให้ลูกนี้ 1-0 แล้วครับโอ้โหถือว่าเราช่วยเซฟไว้2ลูก มีผลนะฮะ ไม่งั้นได้โดนขึ้นนำก่อนไปแล้ว เกมรับแมนยูยังคงมีปัญหาเล็กๆครับกับการใช้ตัวเซเบ้มายืนคู่กับกวาดิโอนะ เกมมาสวยแล้วจังหวะนี้แทงต่อมาปั่นแล้วหูดีไม่เข้ากรอบครับ แม่โซนโกแบมบ้าก็จ้องอยู่แล้วเบนฮากเริ่มที่จะคิ้วขมวดเมเดสฝากเข้ามาและอามัดแทงเอายังได้อยู่ที่อามัดอีกทีนึงโอ้แล้วอามัดโดนเสียบโอ้โห ลีเคลลี่ครับ ไปหมู่ 6 อีกแล้ว คือแมนยูต่อบอลเสียจากอามัดอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าบอลหมัดเขาก็เสียต่อหน้าต่อตาแล้วเป็นฟรีคิกของมาคัสแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดจะวิ่งเข้ามาซัดปันๆและเรียบร้อยโอ้โหเผด็จศึกเรียบแมนยู มีความแบบเฉียบขาดอยู่นะถึงแม้จะต่อบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าเมื่อมีโอกาสนะครับแล้วเขาทำได้อย่างเช่นลูกนี้ครับปู่แรดฟอร์ดยิงไม่ง่ายครับลูกนี้ไม่ได้ยิงเอาแรงแต่ว่าปั่นเข้ามุมถือว่าค่อนข้างเด็ดขาดครับทุกคน คาเซมิโร่ครับฝากต่อมาลาตาโรมาติเนสอามัดเดียโลออกมาด้านขวาคูโบครับคูโบตรงกลางมาติเนสโอ้โหจ่ายสั้นไปหน่อยเนี่ยมันยังมีความไม่ค่อยเข้าขากันเท่าไหร่ทุกคนต้องใช้เวลานะชุดนี้ของแมนยู โอลิเวอร์สคิป มาด้านขวาครับแล้วมาที่ดังโก้จังหวะนี้จะส่งเข้าตรงกลางไหมไม่ส่งครับแล้วออกมาด้านข้าง ฝากต่อมาแล้วจังหวะนี้จะยิงเสาแรกโอ้โหแบมบ้านั่งเซฟไปเอาแล้วตัวเซเบ้โอ้โห แม่เกือบไปเหมือนกันเอาแล้วอาราโคพลาดไปอาราโคพลาดไปแล้วยกออกมาฝั่งนู้นพักอกไปที่ตัวเซเบ้แล้วเคลียร์ทิ้งไว้ก่อนโอ้โห แม่วันนี้3เซฟแล้วของแบมบ้าครับยังไม่เนียนนะยังไม่เนียนเท่าไหร่ครับทางด้านของอามัดเดียโลครับ แล้วขึ้นมาเหลือที่เกต้าเบลเด้มาที่ดังโก้จังหวะนี้แล้วยิงเสาแรกโอ้โหดีออกมาปิดมุมได้ดีแบมบ้ายัง clean sheet อยู่ครับโอ้โหเซฟได้ไงเนี่ยครับดูภาพช้าคือแบมบ้าก็ค่อนข้างที่จะ 50-50 ครับจะออกหรือไม่ออกครับแต่ว่าจำเป็นต้องออกจริงๆแล้ว มือซ้ายช่วยปัดป้องไว้ได้ฮะแล้วดูครับของบอลหมัดมาอีกแล้วจังหวะนี้มงย้อนกลับมาแล้วมงอีกทีแล้วรับได้ที่แบมบ้าตัวเซเบ้อาลพาดไปจังหวะนี้มาสวยๆแล้วยิงโอ้โหแบมบ้าอีกแล้วโอ้ยบอก ดึงช้าเลยครับซาโนโกแบมบ้าไม่เอาแล้วครับทุกคนจังหวะสุดท้ายของแมนยูจะได้จบหรือเปล่าครับเมนเดสฝากเข้ามาแรดฟอร์ดฝากเข้ามาตรงกลางที่ลาตาโรมาติเนสแล้วลาตาโรกดขวาโอ้โหคมกริบปิด job ไปได้ที่ 3-0 ครับแมนยูวันนี้แม่ครึ่งหลังถือว่างานหนักมากครับสำหรับทางด้านของ Sanogo Bamba แต่ว่า ก็ยังพาแมนยูเก็บ clean sheet ได้เลยครับ ถือว่าเป็นการเดบิวต์ที่ยอดเยี่ยมฮะ และลูกนี้ลาตาโรมาติเนสถือว่ายิงได้ดีครับ เข้าเท้าขวาครับแล้วปั่นเข้าไปเลย เรียบร้อยครับเปลี่ยนเอาเวลานะครับกิวมาโดลงมาแทนอาราโคครับ และก็น่าจะจบลงตรงนี้เลยครับผมแมนยูเต็ดครับ ก็สามารถเปิดบ้าน ต้อนรับบอลหมัดในเกมเปิดซีซั่นได้ดีครับ 3-0 เลยครับ แล้วก็น่าจะเป็นผลงานที่ดีมากๆของ Sanogo Bamba เดี๋ยวไปดูครับว่าเซฟกี่ครั้ง น่าจะ success rate 100% แล้ววันนี้เพราะว่าไม่มีผ่านเข้าประตูได้เลยครับ นี่ครับผม Sanogo Bamba ครับเป็น goalkeeper ครับวันนี้ success rate นะครับผมเซฟอยู่ที่ 100% นะเซฟไป 5 ครั้งครับเข้ากรอบ 5 ครั้งครับทุกคนโอ้โห แล้วแต่ลูกนี่คือเซฟแบบระยะประชิดเท่านั้นเลยนะถือว่าเป็นผลงานที่ใช้ได้ครับแล้วก็เกมแรกเก็บ clean sheet ไปแล้วครับเป็น performance ที่ถือว่าดีมากๆครับสำหรับ Sanogo Bamba ครับ อาจจะไม่ได้มีจังหวะขึ้นมาเชื่อมเกมนะครับผมกับกองหลังเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้มีช็อตเซฟ <laughs> ซึ่งถือว่างานหนักกว่าปกติมากๆครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการเซฟที่ยอดเยี่ยมครับเพราะว่าผ่านยากจริงๆครับแน่นอนครับเราพักหายใจหายคอไม่นานแหละครับเพราะว่าเกมถัดไปครับเราจะเจอกับแมนซิตี้ครับ ในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมครับในอีกราวๆ4วันพักนะซึ่งแน่นอนครับแมนยูยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเสริมใครเข้ามาเพิ่มหรือเปล่านะตอนนี้สำหรับผมนะผมรู้สึกว่าจริงแล้วเนี่ยอาราโคต้องคู่กับกวาดิโอนนะแต่ว่าด้วยแมนยูไม่มีแบ็คขวาเลยครับทุกคนมีแต่ทางด้านของมาสคูราโด1คนเท่านั้น ก็เลยทำให้อาจจะต้องเอาอาราโคไปเล่นแบ็คขวาแต่ผมเนี่ยค่อนข้างเชียร์นะว่าเอาตัวเซเบ้ไปเล่นขวาดีกว่าแล้วก็เอาอาราโคเนี่ยเล่นคู่กับกวาดิโอนซึ่งตอนนี้เทนฮากไม่รู้ว่าเขาจะแก้หรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเอาอาราโคคู่กับกวาดิโอนมันจะเหนียวหนึบมากกว่าเอาตัวเซเบ้นะหน้าต่อไปครับทุกคนกับเกมเมืองแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครับมากันเร็วมากๆครับรู้สึกว่าเกมแรกเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดตัวชนะนะครับเหนือบอร์นมัธแต่ว่าแมนซิตี้ตรงข้ามนะน่าจะเปิดตัวแพ้แมนซิตี้เนี่ยในเกมแรกแพ้ใครเดี๋ยวขอดูก่อนครับแพ้เวสต์แฮม 2-0 เหรอแมนซิตี้เปิดตัวแพ้เนี่ยไม่บ่อยนะทุกคนไม่บ่อยนะถือว่าเกมนี้เขาน่าจะใส่เต็มพอสมควรเพราะว่าเขาแพ้มาในนัดแรกนะครับทุกคนแต่ถ้าเกิดนัดนี้เขาแพ้อีกเนี่ยโอ้โหเกมนัดที่3เนี่ยไอทีมนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าซวย <laughs> อะไรครับผมมาเยือนที่เอติฮัดสเตเดียมครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับแมนยูครับ และแน่นอนครับวันนี้บอกเลยว่า เป็นครั้งแรกของ Sanogo Bamba นะครับในการเล่นเกมดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์ครับอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทีมแมนยูได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่าในฤดูกาลนี้นะครับผม ไม่ได้เช็คมาก่อนนะว่าแมนยูจบอันดับที่เท่าไหร่ในฤดูกาลที่แล้วแต่ดูจากขุมกำลังผมว่าต้องมีติดฟุตบอลยุโรปสักรายการเหรอวะ ไม่รายการใดก็รายการหนึ่งแล้ววันนี้มาเป็นทีมเยือนครับ Sanogo Bamba ด้วยความคาดหวังที่ 7.5 เรตติ้งครับทุกคนจัดไปและแมนยูจะเริ่มเขี่ยก่อนที่เลาตาโรมาติเนสครับมาอามาดเดียโลครับตัวเซเบ้ คาเซมิโร่แก้มาได้ดีครับฮาแลนด์จังหวะนี้ตัวใหญ่จริงๆครับฮาแลนด์แล้วจะไปเองโทนี่โครสออกมาด้านข้างเปโดกองซาเวสยกเข้ามาแล้วเราคู่ช่วยเกี่ยวไปได้จังหวะสุดท้ายโทนี่โครสฝากเข้ามาที่เออร์ลิงเบลฮาแลนด์แล้วโทนี่โครสออกมาด้านขวาที่โฟเดน มาที่โทนี่โครสอีกทีฮาแลนด์จะไม่ได้ยิงครับทุกคน วนกลับมาโทนี่โครสไม่ผ่านครับแล้วแมนยูเต็ดตัดได้ครับเป็นอามาดเดียโลกลับมาที่ลาตาโรมาติเนสแล้วซ้ายรออยู่เบลลิงแฮมส่งอ้อมแล้วจังหวะนี้แรดฟอร์ดโอ้โหล้ำหน้าไป ช้าไปนิดนึงนะคือตั้งแต่เราตาโร่เนี่ยถ้าเกิดรีบปาดไปเลยเนี่ยก็น่าจะได้เรื่องครับและตัดได้กลางทางอีกแล้วครับจังหวะนี้ คาเซมิโร่ มาที่แอนโทนีแล้วเคาะกันบอลเท้าสู่เท้าถือว่าเฉียบมากแล้วออกมาที่เราตาโร่กดขวาแล้วเรียบร้อยโอ้โห แม่มันเจาะจนได้อย่างเงี้ยแมนยูครับคือมีเจาะแบบคือแมนยูเคาะบอลเท้าสู่เท้ากันแบบดีมากครับ แต่ว่าจังหวะสุดท้ายนะมีปัญหาแต่ว่าจังหวะนี้ถือว่าหาช่องจนได้ครับหมูยอดเยี่ยมแล้ว Sanogo Bamba ขึ้นมาดีใจกับเพื่อนเลย คือยืนมองอยู่นานครับแบมบ้าว่าเมื่อไหร่มึงจะได้จบกันสักทีแล้วโอ้โหลูกนี้เราต้องลงมาเนี้ถือว่าคมมาก ถือว่าต่อบอลสู้กับแมนซิตี้ก็ว่าได้ครับทุกคนแต่อาจจะว่าสุดท้ายเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเนี้ยเท่าไหร่แต่ว่าเมื่อกี้ถือว่าคลิกกันมากครับ และก็ยิงเข้าจนได้ครับลาตาโรมาร์ติเนสเป็น 1-0 ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำแล้วนะครับผมในเกมนี้ ฮาแลนด์ฉกมาได้แล้วอู้ฮาแลนด์วันนี้หาบอลไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะ คาเซมิโร่เอาแล้วมาที่ฮาแลนด์พูดปุ๊บแล้วฮาแลนด์โอ้โหยิงโอ้โหไม่น่าไปทักมันเลยฮะโอ้ทักมันปุ๊บมันเอาเลยครับนะ ว่ากันต่อในครึ่งหลังครับถือว่า Sanogo Bamba ยังไว้ใจได้นะในครึ่งแรกนะทุกคนครึ่งหลังเดี๋ยวว่ากันต่อครับมาตรงนี้แล้วลาตาโลมาที่คาเซมิโร่หักกลับมาแล้วยิงเสาแรกโอ้โหกระจิกกระใจเอาเทิร์นยิงอย่างนั้นเลยฮะ ขอกลับมาที่แบมบ้าครับ แบมบ้าเปิดหยอดออกไปด้านขวาครับแมนๆที่อาราโคคานเซโลบังอยู่ครับส่งต่อเป็นช่องแล้วจังหวะนี้มาที่ฮาแลนด์เคโคสแล้วโครสโอ้โห เมื่อกี้นึกว่าเควินเดบอยครับจะเรียกว่าเควินเดบอยแต่ว่าเป็นโทนี่โครสครับแมนยูบุกไม่ขึ้นแล้วจังหวะนี้จะโดนให้ได้แล้วหมู่บันเทิงหรือเปล่าโฟเดนมาสุดเส้นหลังฝากเข้ามาจะมีโทนี่โครสเปิดเข้ามาแล้วโหม่งลงพื้นแล้วโอ้โหดีมันไม่แรงเท่าไหร่ เปิดเข้ามาของแรดฟอร์ดจังหวะนี้โหม่งเสยไปแล้วคาเซมิโร่โอ้โห เดบอยแม่ยังสกัดออกมาได้ครับต้องชมนูโน่เมนเดสครับวันนี้แบ็กซ้ายถือว่าเดือดมากและชุ่มก็มาที่แดนนี่อาโมจังหวะนี้ส่งต่อคันเซโลและเราเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลายิงเบาๆออกหลังไปเลยครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทดเวลา1 นาทีครับทุกคนสาดไปด้านหน้าเลยดีกว่าครับแบมบ้าสาดยาวขึ้นมาเวลานี้ก็น่าจะจบลงเรียบร้อยเลยครับผมเป็นแมนยูเต็ดครับ บุกมาเฉือนแมนซิตี้ได้ 1-0 ในบ้านครับในครึ่งแรกแมนยูเล่นดีมากแต่ครึ่งหลังช็อตไปดื้อๆและกลายเป็นว่าโดนบุกอยู่ซะส่วนมากครับ แต่ว่ายังไม่เสียประตูครับกลายเป็นว่าก็เก็บ3แต้มไปได้ในเกมแรกของแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครับทุกคน และก็ถือว่าวันนี้ก็มีเซฟสำคัญหลายๆครั้งครับแบมบ้าอาจจะไม่ได้เป็นงานยากมากแต่ก็มีช็อตเซฟไปถึง3ครั้งนะอะไรครับผมมาลุ้นกันว่าจะได้จริงหรือเปล่าและก็ล่าสุดครับ last deal 89.5 ล้านปอนด์แมนยูเสริมแดนี่อัลโมเข้าทีมเรียบร้อยโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะออกจากเราเนี่ยทุกคนจำได้ไหมมีกวาดิโอนเข้ามาแล้วก็ล่าสุดเป็นนิคลาสซูเล่เข้ามาแล้วครับทุกคนโอ้โห ตึงๆเลยฮะ และก็แน่นอนเมื่อกี้ได้เห็นแวบๆเหมือนกับจะเสริมแดนี่อโมครับกลางรุกเข้ามาเพราะเขารู้สึกว่าเดียโลเนี่ยไม่ไหวสำหรับกลางรุกก็เอาเดนิอโมเข้ามาซะเลยถือว่าแก้ตรงโจทย์มากๆแมนยูนะครับถ้าเกิดได้กองหน้าแบบเป็นกองหน้าตัวใหญ่ๆนะเก็บบอลดีๆสักหนึ่งคนเนี่ย มันจะโอเคมากๆกับทีมเราเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าแบมบ้าเนี่ยชอบโยนบอลไปสู่กองหน้าครับเหมือนกับว่าตอนที่เราอยู่กับนิสเนี่ยมันจะมีมอฟฟี่อยู่ใช่ไหมซึ่งถ้าเกิดมาอยู่แมนยูแล้วมีกองหน้ารูปร่างใหญ่เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมี option ในการสวนกลับได้เร็วขึ้น เดี๋ยวมาลุ้นกันครับทุกคนตอนนี้แมนยูจะมีเสริมในส่วนของกองหน้าตัวเป้าเพิ่มหรือเปล่าแต่โอเคละผมว่าลาตาโรมาร์ติเนสถือว่าใช้ได้นะลาตาโรมาร์ติเนสถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะคมกริบเลยแต่ว่าถ้าเป็นแบบกองหน้าแบบ target man จะดีกว่าแล้วแมนยูขายลาตาโรมาร์ติเนสไปแล้วกับ2ชั่วโมงสุดท้ายเดี๋ยวนะ ไม่มีกองหน้าใช้ดิเงี้ยเดี๋ยวก่อนแมนและก็ปิดตลาดนักเตะครับแมนยูเต็ดไม่มีกองหน้าเข้ามาอันเนี้ยบันเทิงแล้วทีเนี้ย เกมรุกแมนยูจะต้องเสี่ยงจัดๆแล้วครับเพราะว่าไม่มีกองหน้าตัวเป้าธรรมชาติเลยฮะกลายเป็นว่าคูโบเป็นกองหน้าหนึ่งเดียวในทีมเหลือเชื่อ และตอนนี้ปีกเยอะมากไม่ว่าจะเป็นฟาคุนโดครับมีทางด้านของแอนโทนีซานโชแรดฟอร์ดครับโอ้โหเยอะโคตรๆเลยครับ ส่วนเนอโมเนี่ยถือว่าผมค่อนข้างชอบนะเพราะว่าเอาเข้ามาตรงโจทย์เหมือนกันเพราะว่ากลางรุกเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแล้วก็เอาเดนเนโมเข้ามาถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์นะอะไรครับผมย้ายมาอยู่แมนยู3เกมได้ไหมเดี๋ยวขอดูเกรดก่อนครับทุกคนโอ้โหในพรีเมียร์ลีกครับเล่นไป3เกม clean sheet 3เกมและก็ได้ 7.53 เรตติ้งถือว่าเริ่มต้นมา3เกมเฉิดฉายมากๆนะสำหรับ Sanogo Bamba ครับเอาละทุกคนเดี๋ยว part นี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับกับน้อง Sanogo Bamba นะครับผมใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กับช่อง Bigbosswtf และเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ใน part ที่2ของ Sanogo Bamba ครับว่าจะสามารถคงฟอร์มแบบนี้เทพๆแบบนี้ได้ต่อหรือเปล่าครับเพื่อที่จะให้แมนยูกลับไปสู่แชมป์ไม่ได้อีกหนึ่งครั้งและเรามาลุ้นกันต่อครับในเกมถัดไปเจออาร์เซนอลด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับผม let's go.